แม่ผมเป็นไตระยะสุดท้ายค่าไตเหลือ สิบเอ็ด ไปโรงพยาบาลไหนหมอก็บอกว่าฟอกอย่างเดียว หนำซ้ำก็ยังเป็นรูมาตอยด์ เอส แอล อี โรคไตรั่วแล้วก็ฉี่เป็นฟอง ตอนนั้นก็มืดแปดด้านหาทางออกไม่เจอเลย ก็กลัวว่าแม่จะได้ฟอกไต จึงหาทุกวิธีเพื่อให้แม่รอดให้ได้ แล้วหลังจากปรับอาหารให้คุณแม่ดูแลจนแม่ดีขึ้น ค่าไตขึ้นไปที่ สามสิบหก ใครที่อยากได้เมนูอาหาร หรือมีผลตรวจเลือด ต้องการที่จะปรึกษา คอมเมนต์ปรึกษา แล้วอย่าลืมทักเข้ามาหรืออ่านแชทนะครับ
เราจะต้องทำยังไงถึงจะเคลียร์ร่างกายให้สะอาด แล้วเปลี่ยนจากไตน้ำเสียแบบนี้ให้กลายมาเป็นไตน้ำดีแบบนี้ยังไงได้บ้าง เราเนี่ยจะต้องควบคุมอาหารทั้งหมด ห้า อย่างนี้ หนึ่ง เนื้อสัตว์นมไข่ถั่วแล้วก็เห็ดพูดง่ายๆ ห้า อย่างนี้ให้เรางดกินชั่วคราวประมาณ สอง อาทิตย์ แล้วหลังจากนั้นเราจะเริ่มฉี่ไม่ค่อยมีกลิ่นฉุนแล้วพอเราฉี่ไม่มีกลิ่นฉุนร่างกายจะสะอาดมากขึ้น แล้วทีนี้ไตเนี่ยมันก็จะย้ายจากไตน้ำเสียฝั่งนี้ให้กลายไปเป็นไตที่อยู่ในไตน้ำดีแบบนี้ พอไตอยู่ในน้ำดีแบบนี้แล้วเขาจะค่อยๆซ่อมแซมขึ้นมาตามลำดับ แต่ถ้าใครไปกินเนื้อนมไข่เยอะจนเกินความสามารถที่ไตจะรับไหว จะกลายเป็นว่าของเสียจะเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น เราจะเริ่มมีอาการจุกคอ หายใจไม่ออกหายใจไม่สุดกินอาหารเข้าไปเนี่ยกินไม่ลงกินแล้วก็จะอ้วกออกบางคนเนี่ยนะหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยเป็นกลิ่นฉี่เลย ฉะนั้นใครอยากทำ zero protein สองอาทิตย์นะ ให้พิมพ์ส่วนสูงกับตัวเลขบนตาชั่งมา แล้วก็พิมพ์ระยะไตหรือค่าไตมาด้วย